อิจิ นิ ซัง โย มอชิมอสกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามานี่คือสตาร์โตที่คลิปของผมด้วยนะครับ ถ้าอยากดูคลิปแบบมีอรรถรสก็อย่าลืมเบิกเนตกันด้วยนะครับ โอเคนะเราก็มาอยู่เกม EYES อีกแล้วนะครับโอเคจาก part ที่แล้วนี่คือเสียงคือมันไม่ได้เสียงกดโทรศัพท์ของผมที่มันดัง มันไม่ใช่ครับคือมันเป็นเสียงที่ตอนผมเล่นนะผม ตั้งโทรศัพท์ไว้เล่นครับ ตั้งโทรศัพท์เล่นปุ๊บแล้วมือนิ้วของผมเนี่ยแหละเป็นไปโดนปุ่มเอ้ยไปโดนไมค์ครับมันก็เลยตุบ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 อะไรนี่แหละในสาเหตุมันครับ อันนี้ผมก็มาอยู่ในโหมดที่ ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวคนเดี๋ยวไม่สนุก เดี๋ยวไม่สนุกเอ้ยเกลียดคำพูดนี้ไป โอเคอย่างนี้ก็ง่ายๆครับหาถุงเงินให้ครบ6ถุงครับง่ายๆครับ โอเคครับผีอยู่ ข้างล่าง เฮ้รู้สึกแปลกๆไหมครับ ว่าทำไมเสียงของผีมัน แปลกๆครับ
Nope.
ตอนนี้ผีเดิน <laughs> ผีเดินอยู่ ขึ้นชั้น2ครับ เสียแล้ว ง่ายๆครับ easy easy สำหรับมือใหม่ผมเริ่มโหมดมือใหม่เยี่ยมโหมดยากแมว เฮ้ ตอนนี้ผมก็หาครบแล้วผมจะออกตอนไหนก็ได้เนี่ยอยากเห็นผีใช่ไหมครับ ตอนนี้อยู่ชั้นกลางครับผมเล่นโหมดมือใหม่ครับ อยากเห็นผีใช่ไหมครับนี่จัดให้ เลยครับ คุกแน่คุกแน่กูคุกไอ้เหี้ย
อ้ายทำงานหนักเกินไป อยากกินไก่ทอดอ่ะ
โอเคกลับมาอยู่โหมดปานกลางนะครับนี่ครับถุงเงิน20ถุงครับเมื่อกี้6ถุงครับหมูมือใหม่แค่มันจะมาลอง <laughs> หน้าลุงน่ารักไหมครับ
Nope.
เกือบคุกแล้วตูเกือบคุกแล้ว ไอ้เสียงไอ้เขาว่าตึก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 เนี่ยจะเล่าให้ครับเป็นเสียงประกอบที่ผมทุบโต๊ะครับ <laughs> เอาเสียงประกอบโต๊ะมาใส่โอ้ตาย พอดีงบน้อยงบน้อย เนี่ย เสียงตึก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  ฮัลโหล ตอนนี้ลุงเขากำลังกินข้าวอยู่นะไม่ใช่ลุงพลนะ อย่า จากนายกกลายเป็นผู้ดูแลหอนะครับ โอ้ย โอ้โหไม่อะไม่อะ เสียงตึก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 เนี่ยเสียงเอฟเฟกต์การเคาะโต๊ะได้เลยตึกตึก งบน้อยงบน้อยโอเค โอเคชั้นล่าง ตึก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 ชอบเลยชอบชอบชอบ หาไปชิวๆครับเฮ้ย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 ทางไหน ทางไหน ยังไง อย่านะ อย่านะอยากมีห้องส่วนตัวจังอย่านะอย่าไม่โล ล็อกค้นหารหัสผ่านอุ้ยมาแล้วครับ โอ้โห อาจจะ ใครโทรมาหรือเปล่า ปิดดีกว่าเฮียรำคาญ ไม่อะที่ไหนวะ อ่าฮะ เลี้ยวขวา อ่าฮะ
2,000 years later.
เมื่อไหร่จะไปเนี่ยครับท่าน ท่านผมรอนานแล้วนะครับท่าน เสียงเงียบแล้ว อ่าฮะเรียบร้อย ท่านไม่จ่ายค่าไฟเลยเหรอท่าน เอาเงินประชาชนไปทำอะไร ปี ปีเรียบร้อยได้แล้ว เกมมันสมจริง มีไหม กินยาเบอร์หนูฆ่าตัวตายตอนนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าเลยอย่ามาหัวร้อนกับผมเดี๋ยวนี้อย่ามา ยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าคุณลุงเลยอย่ามาหัวร้อนไม่เอาไม่เอาคนที่ใส่อย่างนี้ไม่เอา ฮะอะไร เฮ้ยเห็นถุงแล้วเห็นถุงแล้วเห็นถุงเงินแล้วเห็นถุงเงินแล้ว ไอเสียงตึกตึกตึกเนี่ยมันเหมือนเสียงเดินเลย โอ้ยตาย ไปยังวะ ได้แล้ว12 ถุง ครั้งที่แล้วเก็บได้น่าจะ13นะจำไม่ได้ละ ต้องลงล่างว่ะ ไงครับท่าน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 ผมไม่ยุ่งนะครับผมยังไม่จ่ายครับเฮ้ย โอเค ท่านน่าจะไปแล้วนะครับ เฮ้ยไปบ้าแล้วเนี่ย ว่า โอ้ โอ้ ท่านบินหรือเดินอ่ะ ท่านบินหรือเดินแมวมันก็โอ้ ฮะ เดี๋ยวทำซีฟู้ดให้กิน คุยกับแมวรู้เรื่องได้ไหม อะไรอะไร ผมก็รอท่านมานานแล้วนะเมื่อไหร่ท่านจะออกจากไม่เอาดีกว่าไม่เล่นไม่เล่น ท่านเปิดประตูไม่เป็นงั้นเหรอ ท่านมีมือมีตีนไหมครับท่านเปิดประตูมาสิครับไอ้นี่ก็ร้องจังเลย ดูเหมือนท่านจะรู้นะครับว่าผมอยู่ชั้นนี้น่ะ เดินใหญ่เลยเดินใหญ่เลยอ่ะท่านบินหรือเดินน่ะ ไม่ เมื่อไหร่จะไปครับท่าน ผมจะเอาเงินไปซื้อกับข้าวแล้วครับท่าน ลงสักทีกูได้ลงแล้ว เฮ้ยทางไหนอีก ทางไหนอีก กูไม่สนแล้วกูวิ่งละ ไอ้เหี้ยข้างล่างไม่มีที่หลบด้วยทำไงดี ทำไงดีจะเหนื่อยทำไมเนี่ยเฮ้ย ที่หลบนี่หลอดละ ต้องหากุญแจกุญแจเหรอ ว้าว ตอนนี้เก็บได้มากกว่า part ที่แล้วอีกเนาะ ท่านผมอาจจะชนะท่านเลยนะอีก5ถุงนะ อีก5ถุงเท่านั้นนะ ท่าน ท่านอย่าลงมานะท่านท่านอย่าลงมานะท่าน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  ท่าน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  แค่นี้ก็หลบพ้นแล้วนะท่านท่านไม่มีทางทำอะไรผมได้ท่าน รู้สึกว่าเขาเอาเงินของผมนั้น ไปทำอะไรที่ไม่ดีไม่ไล่แล้วนะครับ อุตส่าห์เก็บต้องนานนะ ที่เดิมเลยจุดตายที่เดิมเลย ห้องข้างล่างนี่ห้องเชือดชัดๆโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คลิปผมต่อไปนะครับโอเคพบกันคลิปหน้าครับ
だんだん心惹かれてくその眩しい笑顔に果てない。